วันนี้มันวันอะไรวะสวัสดีครับผมอยู่กับต้อม TomJaPhaPai แม่งโคตรเซ็งเลยวันเนี้ยมาถึงลืมแบต GoPro ขี่กลับไปเอาแบตมาเปิดใส่แบตปุ๊บอ้าว เมมแม่งไม่มี ลืมเมมอีก ก็จะมาตกเหยื่อสดนะวันนี้อุปสรรคเยอะมากเลย เมื่อคืนก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรก็ชิวๆเนาะกะมาถึงก็ตีตีตี มาถึงปุ๊บของพลุงพลังเอาไปไว้ตรงนู้นเรียบร้อยละแล้วทีนี้ปุ๊บแบตไม่มีขี่กลับไปเอาแบต ขี่กลับไปเอาแบตเสร็จปุ๊บมาถึงอ้าวเมมไม่มีอีก เดี๋ยวเรามาเริ่มเหยื่อสดกันก่อนเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ผมก็ไม่รู้ต้องเริ่มยังไงนะไม่เคยอ่ะมันก็เริ่มจาก เอาน้ำมาเก็บไว้ก่อนเผื่อไว้ใช้นะ ตักน้ำเก็บก่อน เผื่อไว้ล้างมือเอาไว้ใช้ นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเหยื่อสดจะเหม็นขนาดไหนนะ ผมซื้อเลือดมาได้2 วันตับมา2 วัน นี่คือน้ำที่เราจะเอาไว้ใช้นะครับผม เราจะเอาตับตกเนาะแต่ไส้กับหัวเรา เอาใส่ในนี้แล้วก็โยนไปดีกว่าเนาะ มันจะเงอะเงอะงะงะหน่อยนะขออภัยนะผมไม่เคยตกเหยื่อสด เคยตกอย่างมากก็เป็นพวกเขียดพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกไส้ปลาทูอะไรพวกนี้ไม่เคยฮะ ไส้ปลาทูไส้ปลา วันนี้ไม่มีนะไส้ปลาทูนะ ก็จะเป็นไส้ปลาช่อนแทนนะครับผม มา เติมเลือดสักหน่อยฮะนี่เลือดนะเนี่ย แดดมาละ โอ้โหแล้วเต็มๆเลยนะแดดตรงนี้ ครับผมไปครับผม อ่อยไปก่อน อ่อยไปก่อน ข้างหน้าเลยนะ หนึ่งสองสาม นี่แหละตรงนี้แหละ แค่นี้ก็พอ นี่เลือดนะฮะ สมน้ำเล็กน้อย โอ้โห เหมือนคลิปที่ดูมันเลย ไม่พอฮะขอเติม ขอเติมขอเติม สาดเข้าไป ตกไม่เป็นนะคะ นี่ก็ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกจริงๆคงเบ็ดอยู่ข้างในเนาะ อย่างนี้ละมั้ง ไม่รู้อ่ะ มาดูกัน ไม้แรกมันจะออกหัวหรือก้อย นี่ โอ้ย ไม่ได้ล็อกตะกั่วข้างบนนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะปรับให้มัน ฝืดๆหน่อยนะครับ ถ้ามันลื่นเกินเดี๋ยว ฟู่กระจาย เวลามันลากอ่ะ เอาให้มันไม่กระจายก็พอเหยื่อสดครั้งแรกครับผม ก็ไปดูกันเนาะว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวสักแป๊บเราก็จะอ่อยเลือดไปอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ดูทุ่นน่ะมันก็ไหลไปเรื่อยแดดก็ร้อน ไอ้เราก็นั่งไม่ติด เดี๋ยว ตัวแรกผมขอยังไม่กดถ่ายนะ เดี๋ยวถ้าได้ตัวผู้จะกดถ่ายให้ดู ขอหาจังหวะมันก่อนตอนเนี้ย เพราะไม่งั้นถ้าเรากดถ่ายไปนี่ เดี๋ยวแบตจะหมดก่อนนะครับผม เดี๋ยวขอชาร์จแบตด้วย ไปแล้ว ไปแล้ว เอาแล้วนะ เอ้า แล้วอะไรมันพาไปวะ ต้อมจะพาไปหรือเปล่า อย่างน้อยก็ได้ลากทีนึงแล้ววะ ลากทีนึงก็ happy แล้ววะ ปลาอะไรไม่รู้แหละ มันลากอ่ะ 9 โมงกว่าจะ10 โมงแล้วคุณผู้ชม ลากไปทีเดียว เฮ้ย วัดวืด ไม่มีอะไรติดกลับมาเลย มาแต่ขอเปล่าๆมาลุ้นกันอีกทีครับผม มันวิ่งไปช้าๆช้าๆเราก็ไม่รู้ปลาอะไรมัน ไม่มีฟองขึ้นด้วยอ่ะ อาจจะเป็นปลาอื่นก็ได้นะฮะ เดี๋ยวถ้ากินก็จะกดถ่าย ถ้าไม่กินไม่กด เพราะถ้ากดแล้วดูทรงนั่งเงียบกันทั้งคนทั้งกล้องอ่ะ นะครับผม ไปรอด้วยกัน เดี๋ยวจะตัดตอนที่มันกินให้ดูเลยดีกว่า วัดก็ไม่ติด ขอยอมแพ้กับเหยื่อสดนะ ไม่รู้อะทำไม่ถูกสูตรมั้ง สมาธิก็ไม่ค่อยมีด้วย ขอกลับไปเหยื่อปลอมก่อนนะ อันนี้ไม่ไหวจริงๆ นั่งอยู่นานละ ลากอยู่สองที ปลาอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ช่อนแน่ๆ เพราะว่ามันไม่มีฟอง งั้นก็กลับมาที่เหยื่อปลอมเหมือนเดิม อาจจะรุ่งกว่า เพราะว่าน้ำมันเยอะนั่นแหละ ถ้าน้ำแห้งอาจจะมาซ้ำอีกทีนึงเหยื่อสดอะ ต้องรอน้ำแห้งก่อน ขนาดเหยื่อปลอมยังต้องตีเลาะฝั่งเลย เลือดก็แล้วอะไรก็แล้ว เงียบจ้อย โอ้ ตัวเล็กเว้ย โอ้โหเอ้ย กว่าจะกัดแต่ละตัว ตัวนี้กัดปุ๊บซัดปั๊บเลยอะ ออกมาจากไม้เห็นๆเลยอะ อยากลองชั่งดูนะ เท่าไหร่ ไม่ได้เห็นช็อตเด็ดแล้ว 7 ขีด 7 ขีดกว่ากว่า กัดเห็นๆ แต่กล้องไม่เห็น เสียดาย เสียดายกล้องไม่เห็น เรียบร้อย ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว เอาเลยแล้วกัน ชุบ โอเค เล็กลงมานิดนึง ก็ใช้ได้ ไล่สายไม่ตึงเลย บอกแล้วตรงไหนมีวัวตรงนั้นมีปลา เมื่อกี้ 7 ใช่ไหม อันนี้น่าจะสัก 2-3 ขีด เข้ายังไงวะเนี่ย ก็หมดวันแล้วเนาะ ขอจบคลิปเหยื่อสด แต่ไม่ใช่เหยื่อสด เป็นเหยื่อสดปลอมๆนะฮะ ก็คือช่วงเช้าเหยื่อสดไม่สำเร็จ ช่วงบ่ายก็ซัดเหยื่อปลอมมาซะเลยนะครับเนาะ ใครที่ติดตามมาถึงตอนนี้ก็กดติดตามให้กันหน่อยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปเนาะ วันนี้เพลียสุดๆ เหยื่อสดไม่สำเร็จครับผม แล้วพบกัน EP ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ